อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าพามาดูป้าจะมาปลูกกะเลที่ตอไม้ตรงนี้นะคะ ทุกท่าน แต่ว่าเอาถุงมือออกได้ข้างนึง จับไม่ถนัดเลยเนาะ นี่นะคะ ตอนี้นี่เอง โอ้โห มันก็มีอะไร แดงอุบลเหลือนิดเดียว อยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร นี่นะคะ ป้าก็จะ เลือกเอาแต่ กอใหญ่ก่อนเนาะ จะให้อยู่ที่ตอนี้นะคะ ป้าว่าป้าน่าจะได้เอาดินลงอีกนะ รู้สึกว่ามันตื้นไปเนาะ ป้าต้องเอาดินออกนะคะ เพราะว่า ดินกับกะเลนี้มันไม่เข้ากันนะคะ โพรงนี้มันลึกนะ อันนี้น่าจะเอาดินมาปลูก แดงอุบลเนาะ เอาออกเลย ลองดู โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่ง เดี๋ยวนะ ป้าจะต้องตัดก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ป้าก็พยายามที่จะเอาลงตอนี้ให้หมดเลยนะคะ ให้มันเป็นพุ่มใหญ่เลย แต่ตอมันโพรงมันก็ไม่ใหญ่แต่มันลึกเนาะ มันลึกนะคะ ก็คงมัน ป้าเอาดินออกแล้วมันก็ อยู่ลึกเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย นี่นะคะ ก็จะเอาลง คงจะหมดพอดีนะคะ ก็ไม่พอดีหรอกมันก็ยัดแน่นอยู่ แต่ว่าป้าก็ ไม่มีตอ ไม่อยากจะปลูกใส่กระถางอีกนะคะ ก็เลย เอาลงที่ตอไม้นี้แทน เพราะว่าไม้พวกนี้เขาจะอาศัยกินอยู่กับต้นไม้นะคะ เอา เอาหน่อเล็กๆ ที่มันมีหน่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นกิ่งเล็กๆแต่เขาก็มีโอกาสที่จะโต ขยายเป็นต้นโตได้นะคะ ความจริงแล้วมันจะขยายได้หลายกอนะคะเนี่ยแต่ว่าป้า เอามา รวมกันพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า เอ่อเหนื่อยด้วยเหนื่อยแล้วแล้วก็จะทำอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาขยายภายหลังนะคะ ค่อยมาขยับขยายในภายหลัง สำหรับแดงอุบลต้นนี้จะเอาไว้กับ ขอฝากเอาไว้กับกระ เอ่อ กระถางนี้ต้นอันนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าอยู่กับดินได้นะ ชนิดนี้เขาจะอยู่กับดินได้นะคะแดงอุบล ต้นเล็กๆ ก็โตอาจจะเติบโตไปในวันข้างหน้านะถ้ามัน ไม่โดนอะไรคุ้ยเขี่ยก่อน ก็จะเติบทุกวันนี้อะไรก็แพงหมดนะคะทุกท่าน ป้าไปที่ร้านขายต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับโอ้โหว้าวต้องร้องว้าวว้าวตลอดเลย ขึ้นเป็นห้าบาทถึงสิบบาท ห้าบาทเจ็ดบาทแปดบาทถึงสิบบาทเลยนะคะราคา บางอย่างนี้ขึ้นมากกว่านั้นอีกนะคะ จำเป็นต้อง เรามีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะเราก็ต้อง ต้องปลูกไว้ต้องมาปรับปรุงเอานะคะต้องมาปรับปรุงเอา เดี๋ยวป้าจะไปเอามะพร้าวสับมาใส่นะคะ